ถ้าหยิบมือถือขึ้นมาตอนนี้นะผมเชื่อว่าต้องมีหนึ่งแอปที่ทุกคนมีติดเครื่องแน่นอนครับหนึ่งในแอปพลิเคชันที่มีอัตราการเติบโตยอดผู้ใช้งานแบบไม่มีพักเลยนะครับนั่นก็คือ GRAB นั่นเองครับ แต่เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า GRAB ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังขาดทุนแบบไม่มีพักเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูต้นตอสาเหตุนะครับว่า GRAB ทำไมขาดทุนมากมายขนาดนี้อยากจะพาทุกคนนะครับไปรู้จัก business model หรือว่าวิธีการหารายได้ของ GRAB กันก่อนเลยครับ GRAB นะครับเป็นบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติสิงคโปร์นะครับที่ให้บริการแพลตฟอร์มทั้งเรียกรถวินมอเตอร์ไซค์ส่งเอกสารสั่งอาหาร รวมไปถึงปัจจุบันก็มีเรื่องให้บริการทางด้านการเงินเป็นฟินเทคตัวหนึ่งด้วยนะครับแต่ GRAB เนี่ยครับเขาไม่ได้มีรถเป็นของตัวเองนะครับดังนั้นการที่เขาจะให้บริการได้ เขาก็จะต้องมีผู้ให้บริการหรือเป็นซัพพลายเออร์ให้กับเขานะครับนั่นก็คือพี่ๆไรเดอร์ที่เรารู้จักนั่นเองครับดังนั้นครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าในเดือนเดือนหนึ่งในออเดอร์หนึ่งที่เราจ่ายเงินให้กับ GRAB ไปเนี่ย GRAB ได้เงินไปเยอะมากนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วต้องแบ่งถึง3ปาร์ตี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเองพี่ๆไรเดอร์เองแล้วก็เป็นเงินกำไรของทาง GRAB เองนะครับซึ่งยอดขายที่เกิดขึ้นใน GRAB หรือเงินที่เราจ่ายให้กับ GRAB ไปนะครับเขาจะเรียกว่า GMV นะครับหรือว่า Gross Merchandise Volume นั่นเองครับซึ่งทาง GRAB เนี่ยจะคิดค่าธรรมเนียมจากตัว GMV ตัวนี้นะครับที่นับเป็นรายได้สู่แพลตฟอร์มของ GRAB นั่นเองครับซึ่งเมื่อได้ยอด GMV มานะครับทาง GRAB เนี่ยก็จะคิดเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมนะครับจากยอด GMV ออกมาก็จะได้เป็นเงินมาก้อนหนึ่งถูกไหมฮะทีนี้ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยนะครับเขาจะต้องแบ่งให้ทั้งหมด3ปาร์ตี้ครับนั่นก็คือตัวร้านอาหารพี่ๆไรเดอร์แล้วก็ลูกค้าแบบเราเองนะครับถ้าเกิดเรามองในมุมของแพลตฟอร์มเนี่ยถ้าขาดปาร์ตี้ใดปาร์ตี้หนึ่งไปเนี่ยครับธุรกิจของเขาจะไม่เกิดเลยดังนั้นเขาจะต้องมีการแบ่ง incentive ในช่วงแรกเพื่อดึงดูดทั้งร้านค้าให้เข้ามาสมัครทำโปรโมชั่นกับเขานะครับพี่ๆไรเดอร์ให้เขามาขับที่แอปเราไม่ไปแอปอื่นเนี่ยครับการจะดึงพี่ๆไรเดอร์ได้ก็ต้องมีเงินมีผลตอบแทนกลับให้กับพี่ๆไรเดอร์นั่นเองครับรวมถึงลูกค้าแบบเราเนี่ยลองถามตัวเราเองก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดไปสั่งแอปอื่นแล้วมันได้ส่วนลดดีกว่าถูกมากกว่าเราก็จะอยากไปสั่งที่แอปนั้นถูกไหมดังนั้นการใส่ incentive ดึงดูด user ดึงดูดผู้ใช้งานในช่วงแรกๆเนี่ยครับเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ GRAB จะเป็นผู้รับผิดชอบแทบจะทั้งหมดเลยครับ ซึ่งต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยครับมักจะต้องมีค่าใช้จ่ายทางด้านการตลาดหรือว่าจ่าย incentive เนี่ยเพื่อดึง traction เพื่อดึงให้ user เนี่ยครับเข้ามาใช้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่แค่เฉพาะ FoodDelivery หรือว่า GRAB เท่านั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปลองดูแอปพลิเคชันในช่วงแรกๆที่มีการสร้างนะครับ VC ใส่เงินเข้ามานะครับพวกเราผู้พัฒนาเนี่ยก็ต้องพัฒนาแอปให้ออกมาให้ได้แล้วจากนั้นก็ต้องทำการตลาดครับเพื่อดึง user ให้เข้ามาสู่แอปนะครับนั่นถือว่าเป็นเรื่องปกติในการใช้จ่ายในช่วงแรกๆที่หนักขนาดนี้เลยครับทีนี้ครับผมอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูงบการเงินของ GRAB กันก่อนนะครับผมจะเอางบการเงินเฉพาะช่วงที่ GRAB มีการเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วละกันนะครับในช่วงปี 2020 นะครับรายได้ของ GRAB ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 469 ล้านดอลลาร์นะครับแต่ว่าขาดทุนหนักถึง 1,608 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ แล้วก็มาดูในปีต่อไปปี 2021 นะครับ รายได้นะครับ 675 ล้านดอลลาร์ ขาดทุน 3,449 ล้านดอลลาร์ครับ และปีล่าสุดที่ผ่านมานะครับเพิ่งประกาศงบไปไม่นานนี้เอง ปี 2022 นะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากนะครับ อยู่ที่ 1,433 ล้านดอลลาร์นะครับ และผลขาดทุนลดลงนะครับ ทุกคนอยู่ที่ 1,740 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าบริษัทไหนก็ตามนะครับที่มีผลขาดทุนติดลบต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมียอดผู้ใช้งานเติบโตขนาดนี้ ราคาหุ้นก็มักจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2020 ที่ผ่านมานะครับ GRAB เข้ามาซื้อขายในตลาด NASDAQ นะครับ จากราคาวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย GRAB ติดลบไปแล้วมากกว่า 75%เลยครับ ถึงแม้ว่า GRAB จะสามารถขยายธุรกิจตัวเองได้ดีมากๆนะครับ ในช่วงตลอดที่ผ่านมาเนี่ย GRAB ขยายธุรกิจไปได้ใน 8 ประเทศนะครอบคลุมกว่า 480 เมืองนะครับ สร้างรายได้มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ว่ารายจ่ายนี่ทะลุโลกไปมากกว่านั้นเยอะเลยครับ มาถึงตรงนี้นะเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า GRAB เนี่ยทำไมเขาเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ใช่ไหมเพราะโดยปกติบริษัทที่จะ IPO ได้เนี่ยเขาจะต้องมีผลประกอบการที่โดดเด่นกำไรติดต่อกันหลายปีนะถึงจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับซึ่งต้องย้ำกับเพื่อนๆก่อนเลยนะ GRAB เข้ามาซื้อขายในตลาด NASDAQ ไม่ใช่ด้วยวิธีการ IPO นะครับแต่ว่าเข้ามาด้วยวิธีการ SPAC นั่นเองครับ SPAC นะครับหรือว่าชื่อเต็มเราจะเรียกว่า Special Purpose Acquisition Company นะครับคือบริษัทที่ถูกตั้งเพื่อระดมทุนเพื่อไปซื้อบริษัทอื่นนะครับถ้าเกิดเปรียบง่ายๆก็คือ SPAC เนี่ยจะเป็นเหมือนเปลือกที่มีเงินพร้อมไปซื้อบริษัทอื่นเข้ามาอยู่ใน SPAC ของตัวเองนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเจ้าของที่เป็นเจ้าของ SPAC นะครับจะเป็นนักลงทุนขนาดใหญ่มีชื่อเสียงมี past performance ที่ดีมากๆนะครับซึ่งข้อดีของ SPAC เนี่ยมันเหมือนกับ fast lane ครับคือมันจะสามารถเอาบริษัทเนี่ยเข้าตลาดได้ในระยะเวลาสั้นแค่ประมาณ 6 เดือนเท่านั้นเองนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ IPO เนี่ยผมว่าใช้เวลาขั้นต่ำอย่างน้อยๆก็มี 2 ปีขึ้นไปเลยนะครับซึ่งเจ้าของ SPAC ที่เข้าลงทุนใน GRAB นะครับชื่อว่า Altimeter Growth นั่นเองครับแล้วหลังจากที่เขาเข้าซื้อ GRAB เสร็จปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชื่อ SPAC ตัวเองเป็น GRAB เลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากดูราคาหุ้น GRAB หรือว่าดูงบการเงินของ GRAB เนี่ยสามารถ search คำว่า GRAB ในตลาด NASDAQ ได้เลยนะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราดูเลย ซึ่งพอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆเห็นงบการเงินย้อนหลังของ GRAB กันไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็เป็นการสะท้อนเหมือนกันนะครับว่าทาง GRAB เขาเองเนี่ยเขาก็เห็นปัญหานี้เหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าในปีล่าสุดนะครับรายได้เขาทะลุพันล้านแล้ว แต่ว่าขาดทุนระดับแค่ 1,700 นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยก็ลดการขาดทุนมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าผู้บริหารก็เห็นปัญหาและพยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เขาลดผลขาดทุนได้ เขาก็จะต้องไปลดรายจ่ายถูกไหมครับ ซึ่งรายจ่ายของ GRAB หลักๆเนี่ยมาจาก Incentive ที่จ่ายให้กับ 3 ปาร์ตี้ช่วงแรกที่ผมพูดไปในตอนต้นถูกไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าลดรายจ่าย Incentive ลดลง Incentive ที่จ่ายให้กับพี่ๆ Rider เนี่ยก็ลดลงนะครับ ดังนั้นเลยทำให้ปริมาณพี่ๆ Rider ที่วิ่งอยู่ในแอปของ GRAB เนี่ยน้อยลงตามไปด้วยนั่นเองครับ หรือว่า พี่ๆไรเดอร์ก็อาจจะไปวิ่งแอปอื่นมากขึ้นนะครับประกอบกับแอปอื่นๆนะครับที่เป็น FoodDelivery เหมือนกันเนี่ยเขาก็มีการอัดโปรโมชั่นดึงพี่ๆไรเดอร์ไปขับในแอปอื่นด้วยนะครับดังนั้นเลยทำให้ไรเดอร์ในแอป Grab เนี่ยน้อยลงนั่นเองครับและผมก็เชื่อว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราเนี่ยกลับมาเปิดเมืองใกล้กับปกติมากๆพี่ๆไรเดอร์เองก็มีออเดอร์อาหารที่ลดลงนะครับไปดูข้อมูลจากสถิติเนี่ยจะเห็นได้ว่าการสั่งอาหารผ่าน Grab ของคนไทยเนี่ย แทบจะไม่โตเลยนะครับในช่วงปี 2022 ที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงปี 2022 ครับก็มีสงครามรัสเซียยูเครนส่งผลทำให้ต้นทุนพลังงานสูงขึ้นทั่วโลกนะครับซึ่งแน่นอนครับพี่ๆไรเดอร์ขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเติมน้ำมันถูกไหมครับพอเติมน้ำมันปุ๊บต้นทุนสูงขึ้นนะครับพี่ๆไรเดอร์เองก็อยากจะขับตรงนี้น้อยลงนะครับเพราะว่ากำไรมันน้อยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนนะครับหรือว่าถ้ามองในมุมของลูกค้าเองนะครับถ้าเกิดใครใช้ Grab บ่อยๆจะรู้เลยนะครับว่า Grab เนี่ยจะมีโปรโมชั่นหลายๆครั้งนะที่ลดสูงสุดถึง 30% เลยนะครับเดี๋ยวนี้โปรโมชั่นหลักตัวนั้นนะครับก็ลดจาก 30 เหลือแค่ 20% แถมจำกัดจำนวนต่อเดือนด้วยนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้บริโภคผมรู้เลยครับว่า Grab เริ่มจ่าย incentive ให้กับฝั่งลูกค้าน้อยลงด้วยเช่นกันครับส่วนเรื่องฝั่งที่เป็นร้านอาหารเนี่ยครับอันนี้ค่อนข้างชัดเลยว่ามีหลายๆร้านนะครับที่ผมไปเปรียบเทียบคือทานหน้าร้านกับสั่งใน Grab เนี่ย สั่งใน Grab แพงกว่านะครับซึ่งเป็นเหตุผลว่าปกติแล้วลูกค้าหลักของ Grab ที่จะจ่ายเงินเข้า Grab โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือตัวร้านอาหารเนี่ยแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดมองในภาพกว้างๆนะครับจะเปรียบเสมือน Grab เนี่ยหาลูกค้าเข้าร้านอาหารได้ดังนั้นร้านอาหารจะต้องจ่ายสิ่งที่เรียกว่า GP ให้กับทาง Grab นะครับทีนี้เนี่ยพอ GP เขาเริ่มเก็บมากขึ้นต้นทุนค่าอาหารก็สูงขึ้นเพราะเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยก็เลยมาเพิ่มราคาอาหารใน Grab แล้วผลักดันเรื่องของ GP เนี่ยให้กับผู้บริโภคแบบเราๆในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยนะครับดังนั้นถ้าถามผมถ้าเทียบปี 2020 2021 กับปี 2022 นะครับค่าใช้จ่ายต่อ billing หรือว่าความคุ้มค่าในการใช้ Grab เนี่ยก็จะน้อยลงนั่นเองครับก็จะเป็นผลจากการที่ Grab เขาควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อทำให้บริษัทกลับมาขาดทุนน้อยลงและเพื่อเป็นกำไรในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งตลาดแพลตฟอร์มหรือ FoodDelivery ในบ้านเราตอนนี้เจ้าดังๆจะมีประมาณ 3 เจ้านะครับซึ่งผมก็ต้องบอกแล้วผมใช้ทั้ง 3 แอปนะครับเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นที่โดดเด่นแตกต่างกันเริ่มแข่งขันกันมากขึ้นนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยครับพอเวลาการแข่งขันเริ่มดุเดือดมากขึ้นความแตกต่างของแอปเริ่มมีน้อยลงนะครับมันก็จะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าสงครามราคาหรือว่า price war นะครับซึ่งพอเมื่อเกิด price war ทีไรนะครับในระยะสั้นๆผู้บริโภคแบบเราเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่และในระยะยาวเนี่ยมักจะจบไม่ค่อยสวยเลยครับเพราะมักจะต้องมีผู้เล่นที่ออกจากตลาดไปพอมีผู้เล่นออกจากตลาดไปตลาดก็จะแข่งขันน้อยลงการผูกขาดก็จะเริ่มกลับมาเราก็จะมีทางเลือกที่น้อยลงนั่นเองครับซึ่งไม่แน่นะครับถ้าเกิดในอนาคตจากบ้านเราที่มี3ผู้เล่นหลักและหายไป1ผู้เล่นนะครับตลาดก็จะแข่งขันน้อยลงในอนาคตเราอาจจะต้องสั่งอาหารเดลิเวอรี่ที่แพงมากขึ้นค่าส่งสูงขึ้นค่าอาหารในแอปแพงมากกว่าการไปกินหน้าร้านนะครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับถ้าเป็นแบบนั้นผมก็อาจจะตัดสินใจเดินไปทานร้านอาหารแถวบ้านมากขึ้นแทนที่จะกด Grab เลยก็ได้ครับเป็นยังไงบ้างครับกับตลาด Food Delivery ผมว่าหลังจากนี้เนี่ยเราต้องติดตามเรื่องของการแข่งขันที่มันดุเดือดมากขึ้นนะครับแล้วผู้บริโภคแบบเราผมว่าก็ต้องติดตามโปรให้ดีนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้งานแอปไหนดีสุดผมว่าเราก็ใช้แอปนั้นนั่นแหละครับในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับใครชอบเรื่องราวธุรกิจสนุกๆมันๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ThinkupPlus ไปด้วยนะครับไว้ผมหาเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนครับ